เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ณ วัดธาตุทอง ศพของนายวันชาติพึ่งฉ่ำหรือหนูคลองเตย อดีตตลกชื่อดังเจ้าของท่าย่างนกกระยาง ก็ได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษไปเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดของญาติมิตร ซึ่งประกอบด้วยบุคลากรในวงการตลกทั่วฟ้าเมืองไทย โดยในช่วงค่ำคืนวันนี้ก็ยังจัดให้มีการแสดงตลกบนเวทีให้ผู้ชมได้ชมกันอีกด้วย หนูคลองเตยจบชีวิตด้วยสาเหตุท้องร่วงรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ขณะมีอายุได้ สี่สิบเอ็ด ปี
มาที่พิธีพระราชทานเพลิงศพหนูคลองเตยหรือวันชาติพึ่งฉ่ำที่เมรุวัดธาตุทองค่ำวันนี้ มีเพื่อนศิลปินตลก และคนในวงการบันเทิงร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับหนูคลองเตยกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
หนูคลองเตยเสียชีวิตด้วยวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะจากอาการท้องเสียอย่างรุนแรงและลำไส้อักเสบหลังเข้ารับการรักษาตัวที่สถาบันบำราศนราดูรนานเกือบ สาม เดือนค่ะโดยหลังจากเสร็จสิ้นงานฌาปนกิจศพแล้วนะคะทางครอบครัวเนี่ยจะนำอัฐิของหนูคลองเตยไปเก็บไว้ที่วัดธรรมสุขใจจังหวัดลพบุรีและจะนำอีกส่วนหนึ่งไปลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการ